ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ต้องเดินส่งอาหารกว่า เจ็ด กิโล ล่าสุดมีผู้ใจบุญซื้อให้แล้ว หนุ่มเดินส่งอาหาร เจ็ด กิโล เพราะไม่มีเงินซื้อจักรยาน ฟังเรื่องราวชีวิตสุดสงสาร เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า แอท never permanent โดยได้เผยคลิปของไรเดอร์คนหนึ่งที่เขาเดินทางไปรับส่งอาหารให้ลูกค้าเป็นระยะทางกว่า เจ็ด กิโลเมตร จะเห็นไรเดอร์ค่อยๆเดินผ่านถนน ผ่านสวนสาธารณะ เพื่อมายังที่อยู่ของลูกค้า โดยลูกค้าเผยว่าเธอรู้สึกสงสารไรเดอร์มาก หลังจากเห็นว่าเขาต้องเดินไกลมากเพียงใด และเมื่อไรเดอร์มาถึง เขาก็เอาแต่กล่าวขอโทษที่มาสาย ต่อมาได้มีชาวโซเชียลเรียกร้องให้เอเดียน เอดี้ นักกิจกรรมทางสังคมชื่อดังของมาเลเซีย เพราะมีชาวเน็ตหลายคนได้ขอให้เขาเข้าช่วยเหลือไรเดอร์คนนี้ เอเดียนเผยว่าไรเดอร์ผู้ไม่ย่อท้อมีชื่อว่าไคโดไค พยายามเก็บเงินซื้อจักรยานมาเป็นเวลาหลายเดือน แต่เนื่องจากไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย เงินที่หามาได้ส่วนหนึ่งถูกส่งให้ครอบครัว ดังนั้นเขาจึงต้องทำงานอย่างหนักทุกวัน เดินส่งออเดอร์ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม และมีหลายครั้งที่เขาต้องพลาดออเดอร์ เพราะระยะทางการจัดส่งค่อนข้างไกล เขาไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ดังนั้นเขาจึงต้องเดินเท้าเพื่อหาเลี้ยงชีพ ในทุกสัปดาห์เขาจะส่งเงินกลับบ้านไปให้แม่ที่หมู่บ้าน เขาทำงานตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แต่ออเดอร์ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ มีหลายครั้งที่เขาไม่ได้ออเดอร์เลย เพราะเขาเดินเท้าจึงไม่สามารถเดินทางไปยังที่ห่างไกลได้ หลังจากใครได้รับจักรยานจากเอเดียน เขาก็ซาบซึ้งจนร้องไห้ออกมา พร้อมกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นราวกับความฝัน ทั้งการได้พบเอเดียน และได้รับกำลังใจและจักรยาน ของขวัญที่เขาพยายามและอยากได้มันมาตลอด ซึ่งหลังจากที่ได้จักรยานแล้ว เขาก็รีบใช้มันไปทำงานทันที และดูเหมือนว่าจะมีออเดอร์เพิ่มขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามทางทีมงานสยามนิวขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ